สวัสดีจ้า มื้อนี้ปรียากรอยู่ที่ตลาดนัด อ่า ชุมแพเนาะจ้าเนาะ อ่า ตลาดนัดเปิดทุกวันพฤหัสจ้า มื้อนี้มาสอบถามราคาควายให้พี่ให้น้องเราได้เบิ่งได้ชมกันเนาะจ้าเนาะ ราคาช่วงนี้เป็นจั่งใด เอาราคาไปเปรียบเทียบกับนัดใกล้ใกล้บ้านของพี่น้องเนาะจ้าเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่เข้ามา อ่า รับชมเนาะจ้าเนาะ จ้ะไปถามเพิ่นก่อน อืม เพิ่นซื้อขายกันแล้ว สี่หมื่นกว่าเท่าใดจ้ะนี่ กว่าเท่า กว่าเท่าใดจ้ะ
กว่ากว่าเก้าพัน
สี่หมื่นเก้า
ครับ
อืม แม่ลูก
แม่ลูก
แม่ลูก สี่หมื่นเก้า
วิ่งมัน นี่เขาไม่ได้กี้ วิ่งเขาเอาไฟล้น
มีหมาพร้อม มีหมาตัวหนึ่ง ราคาเท่าใดจ้าพ่อ
ของพ่อ
เท่าใดพ่อ
สามหมื่นห้าละ
ราคาสามหมื่นห้าจ้าพี่น้อง สามหมื่นห้า
ขายว่าสามหมื่นห้าขายว่าสามหมื่นห้า
ฮะ
ขายว่าสามหมื่น
ขาย
ตัวผู้เนาะจ้า
กล้วยผู
ตัวผู้
กล้วยผูกับกล้วยเถือกมานำกัน
<laughs> มีตัวเดียวนี่ติพ่อ
เออตัวผู้หนึ่งวะเนี่ยก็ศึกษาคนอยู่
<laughs> อ๋อ ตัวน้อยน้อยหรือตัวใหญ่
บ่พอตัวใหญ่พอ
อืม
ตัวใหญ่เลยครับแม่ลูก
ตัวผู้ ตัวผู้ตัวนั้นเท่าใดพ่อ
ตัวผู้ก็ราคาเดียวกันละ
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้า
ตัวแม่ลูกนั่น
ไอ้ตัวแม่ลูกกันนั้นสามหมื่นเจ็ดห้าร้อย
ไหนแม่ลูกใช้สามหมื่นเจ็ดห้าร้อย
ห้าหมื่นเจ็ดห้าร้อย
โอ้อย่าว่าสามหมื่นเจ็ดอย่างนี้
<laughs> ฟังอยู่ สามหมื่นเจ็ด
ว่าจะ
ห้าหมื่น ห้าหมื่นเจ็ด ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเนาะจ้าเนาะ แม่ลูก ยะก่อนฟังว่ามันสามหมื่น ห้าหมื่นเจ็ด อ่า ห้าหมื่นเจ็ด
ลูกมันเป็นลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้ ท้องว่างเนาะพ่อเนาะ
ทางบ้านครับ
ท้องว่าง
ลูกลูกข้างบ้าน ลูกข้างบ้าน
โอ้
เออบางร้อยเลย
อ๋อ
พันภาษาจีนเขาว่า
ท้องว่าง จ้ะ อันนี้ท้องว่าง ฝากเบอร์โทรไว้โลดพ่อ
เออศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
สี่เจ็ดแปด
สี่เจ็ดแปด
หกสี่เจ็ดหนึ่ง
หกสี่เจ็ดหนึ่งพ่อหมอลำเนาะจ้ะ
ครับพ่อหมอลำครับ
ผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามตามเบอร์โทรที่ปิยากรขอ
เออ เออโทรมาคุยเบิ่งมักตัวผู้ก็ได้มักตัวแม่ลูกก็ได้
ไว้ จ้ะ อยู่บ้านมีบ่พ่อ
อยู่บ้านมีสูงร้อยสี่สิบห้า
อ๋อ อยู่บ้าน
ลูกบักเบิ้มเป็นราคาแสนสามครับ
จ้า ผู้ใดสนใจก็
ลูกตัวผู้ โทรไปทักเบิ่งถามเบิ่ง
อยากไปเบิ่งไปชมก็โทร โทรตามเบอร์โทรล่ะจ้าพี่น้อง โทรเบอร์โทรที่พ่อเลาให้ไว้เนาะ
ครับ
ขอบคุณหลายๆจ้า
ครับ
ราคาเท่าใด
ว่าไว้ สิบสองห้าพัน แสนแสนสองหมื่นห้าพันแม่ลูก
แสนสอง แสนแสนสองหมื่นห้าพันนี่ติลูกพ่อ ลูกแสนสองหมื่นห้าพัน ท้องว่างบ่พ่อนี่
บ่บ่ว่าง
ทับแล้ว
ครับ
ทับพ่อใดจ้ะนี่
เขาทับบ้านบ้าน
อ๋อ ทับพ่อนำบ้านเนาะจ้ะ ทับเป็นทับโตติพ่อ อืม แสนสอง
แต่แต่แม่มันเท่าใดล่ะ
แสนสองหมื่นห้า ห้าพันเนาะ อันพ่อมีเบอร์โทรบ่จ้ะนี่
มีต่อไอ้ศูนย์แปดเอ่อศูนย์หกสอง
เบอร์ใดจ้ะ ศูนย์หกสอง
แปดหนึ่งสี่
แปดหนึ่งสี่
ห้าสองเก้าหนึ่ง
ห้าสองเก้าหนึ่ง ควายอยู่ไสจ้ะพ่อ
ไว้อยู่บ้านบัวเกียน
จ้า
ภูเขียว
ควายอยู่ภูเขียวเนาะ แต่ว่าแม่นี่ตัวใหญ่เนาะ
แม่ใหญ่สูงแม่ลูกแรก
โครงสร้างใหญ่ ลูกแรกติจ้า อืม อัน ในท้องนี่ได้จักเดือนแล้วพ่อ
เขาว่าสี่เดือนห้าเดือน
อืม ประมาณนี้เนาะ
ครับประมาณ
แสนสองหมื่นห้าพัน แม่นี่สูงประมาณร้อยสี่สิบบวกล่ะจ้ะ
ร้อยสี่สิบบวก
ตัวใหญ่อยู่จ้ะพี่น้อง ตัวใหญ่อ้วนดีอยู่ ราคานี่ก็ต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ
ต่อรองได้
อืม เบิ่งท้าย เดี๋ยวพาเบิ่งท้าย ลูก ลูก ลูกเป็นตัวผู้เด้อจ้ะ ลูกเป็นตัวผู้ อืม ควายน้อย
จังหวะนี่แล้ว
ขาดขายหีแม่มันหยัง
อืม เท่าใดล่ะนี่พ่อ
ฮะเท่าไรของแม่นี่ ของไผของของมัน
อ๋อ ไสของพ่อนี่ติ เท่าใดล่ะน้อยๆนี่จ้ะ
ฮะ
ราคาเท่าใดจ้ะนี่
ราคาเท่าไรที่เจ็ดเจ็ดหมื่น
อืม
สองตัว
สองตัวเจ็ดหมื่น เบิ่งแต่ราคาเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ราคา อืม เดี๋ยวเราย่างต่อ อ่า เท่าใดจ้ะนี่
อยากได้หกหมื่น
หกหมื่น
เออแม่ลูกแม่ลูก
แม่ลูก ราคาหกหมื่น ฮ้องไว้หกหมื่นลูกตัวผู้
หมื่นพอไปหกหมื่น
ลูกที่เท่าใดเนาะนี่พ่อ
ที่สอง
ลูกที่สอง ลูกที่สอง ห้องไว้ราคาหกหมื่นจ้ะพี่น้อง โอ้ย้อนแสงพี่น้อง ย้อนแสง ราคาหกหมื่นแม่นี่สูงร้อยสามสิบบวกเนาะจ้ะ
เออ
ร้อยสามสิบบวก แข้งขาเฮาก็ดีอยู่เนาะพ่อเนาะ
ดีดีดีเบิดดีเบิด
อืม
ขาดี
แข้งขาดี ลูกเป็นตัวผู้
ตัวผู้ลูกตัวผู้
ลูกที่สอง ขอเบอร์โทรไว้เนี่ยพ่อ
ขอเบอร์โทรศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
เจ็ดหนึ่งสี่
เจ็ดหนึ่งสี่
สองหนึ่งสี่ศูนย์
สองหนึ่งสี่ศูนย์
พอถาวันมางิว
จ้า อัน
ติดต่อ
ควายอยู่ไสจ้าพ่อนี่
ฮะ
ควายอยู่ไสจ้า
ว่าโยน อยู่ภูเวียง
ควายอยู่ภูเวียงเนาะจ้าเนาะผู้ใดสนจิตสนใจก็โทรสอบถาม
เออ
พ่อเลาได้เนาะจ้าเนาะ
เออเออ
ตามเบอร์โทรที่ปิยกรขอพ่อเลาให้เนาะจ้าเนาะ
ครับครับครับ
ผู้ใดสนใจราราคาห้องไว้ ราคาห้องไว้
หกหมื่น
หกหมื่นถ้วนเลยติพ่อ
หกหมื่นถ้วน
ต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้อยู่
จ้า ถ้าผู้ใดสนใจ โทรสอบถามได้จ้าพี่น้องรายละเอียดนี่ก็คือถามถามเจ้าของงัวเพิ่นได้จ้า เพิ่นพร้อมที่จะให้คำตอบ พี่น้องได้เนาะจ้าเนาะ
เอออ่าอ่า
จ้า ราคาเท่าใดจ้า
คือว่าสี่สิบห้า
ควายดอนสี่สิบห้า
ตัวเมีย
ตัวแม่ อันนั้นแม่บ่จ้ะอันนั้นแม่นบ่จ้ะอืมอันอันนี้ลูกติจ้านี่
แม่นเมียมัน แม่น
อ๋อแม่ลูก แม่ลูกนี่ ขายรวมกันเลยแม่นบ่จ้ะ
บ่แยก
แยกตัวละตัวนี้
ตัวนี้สี่สิบห้าตัวนั้นก็สี่สิบห้า
สี่สิบห้า เอาราคาเดียวกัน แม่นี่ท้องว่างบ่จ้ะนี่
เอาเพิ่นว่าท้องได้สี่เดือนแล้วบ่แม่นของผมเพราะว่าผมซื้อตัวผมมา
อ๋อจ้ะ อ๋อซื้อตัวนี้มาแม่นบ่ อืม
เอาวัดจูงมารถแม่
อ๋อ ตัวนี้ก็งามอยู่จ้ะสูงประมาณเท่าใดก็จ้ะนี่ สามสิบบวก
สูงเท่าไหร่ควายตาย ด้วยสาม
ร้อยสามสิบเจ็ด ร้อยสามสิบเจ็ด ตัวนี้ ร้อยสามสูงร้อยสามสิบเจ็ด ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดสี่สี่
เจ็ดสี่สี่
แปดเจ็ดห้า
หกแปดเจ็ดห้าผู้ใดสนใจ โทรสอบถามได้ตัวนั้น ตัวนั้นก็ราคาเดียวกันแม่นบ่จ้ะตัวตัวแม่ อืมเพิ่นอันนี้ขายแล้วแม่นบ่จ้ะตัวแม่ เหลือตัวเดียวเนาะ เพิ่นขายแล้วเนาะจ้ะตัวแม่เหลือตัวนี้ล่ะจ้ะพี่น้องราคา จั่งใดก็โทรสอบถามเพิ่นเบิ่งได้เนาะจ้ะเนาะเพิ่นกำลังซื้อกำลังขายกันอยู่ เพิ่นกำลังซื้อขายกันอยู่
แม่ลูกว่าว่าไว้ห้าหมื่นหนึ่งเด้เนี่ยต่อได้หมดมือคือกัน
ต่อได้เบิดมื้อ
เออลูกลูกแม่
โซนบ่เนาะเนี่ย
บ่สนดอกบ่บ่บ่สนครับ
ต่อได้เบิดมื้อห้าหมื่น ห้าหมื่นแม่นบ่จ้า
ครับห้าหมื่นครับต่อรองได้ครับ
อ๋อแม่ลูก
แม่ลูกลูกแรกลูกแม่
ลูกแรก ตัวแม่เนาะจ้าท้องว่างบ่จ้านี่
ครับครับ ท้องว่างอยู่ครับ
ท้องว่างเนาะ
หน้าตาดีงาม
จ้า อ่า
ครับ
ขอเบอร์โทรไว้นำแหน่จ้า
เพราะ ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
ห้าสามแปด
ห้าสามแปด
หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง
หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง
ครับห้อยหำหนองเรือครับ
จ้า
ครับ
ผู้ใดสนจิตสนใจก็โทรสอบถามได้จ้า
ครับหน้าตาดีพร้อมนะ
เออ
เนาะหน้าโหนก เออหน้าตาดีราคาก็มันน่ะก็ต่อได้ครับต่อได้
จ้า ราคาต่อรองได้เนาะจ้าเนาะเลา
ครับต่อรองได้
อ้ายเลาว่าต่อได้เบิดมื้อเบิดวันเลยจ้ะ
ต่อได้หมดมื้อหมดเว็นแถมต้มไก่กินพร้อมไปเข้าไปต่อโลด
<laughs> ผู้ใดอยู่ใกล้ก็
ครับ
ไปเบิ่งกันได้เนาะจ้าเนาะ ไปเบิ่งตัวจริงได้
มันก็บ่โตขี้ร้ายดอกควายลูกแรกควายเป็นโตหน้าตาดีอยู่ควายงามอยู่คันได้ไปทับพ่อดีๆเนี่ยลูกโอ้เนาะ
จ้าก็ถือก็ถือว่างามอยู่จ้า ถือว่าพอเลี้ยงอยู่ จ้าแม่น
แม่นเลยเพราะว่าลูกมันทับพ่อพ่อน้ำทงนะ
<laughs> ขอบคุณหลายหลายจ้า
ครับผมครับ
ปรียากรณ์ก็ย่างเลาะแล้วเบิดแล้วเนาะจ้าเนาะ ย่างเลาะเบิดแล้ว เอ่อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะจ้าเนาะ ก็บ่ ควายถามว่าหลายบ่หลายอยู่จ้า แต่ว่าบ่ค่อยเห็นเจ้าของเพิ่นเนาะ เราก็เลยบ่ได้ถามเพิ่น ถาม คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะจ้าเนาะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า